สวัสดีครับผมอยากเชิญทุกๆคนครับมาเที่ยวงานงานนี้นะครับผม
ค่ะยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาเที่ยวงานกาชาดค่ะ
ของเยอะมากๆค่ะ แต่ละบูธนี่ถือว่ามีรางวัลใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะจักรยานยนต์แล้วข้อของเล็กๆน้อยๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ผมมารุ้นรับรางวัลไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกหรือว่า มาสอยดาวมาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับของสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญให้กับสภากาชาดไทยด้วยนะครับ
มีทั้งกิจกรรมมีขายของของดารา แล้วก็สามารถถ่ายรูปกับดาราได้นะครับ ก็ร่วมกันทำบุญนะครับ
มีของขายอร่อยๆนะมีกิจกรรมมากมายฮะ ใช่ยังได้บุญอีกด้วย
อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ได้ความสุขความบันเทิงไปด้วย
ใช่ครับผมในงานจะมีการจับฉลากนู่นนี่นั่นนะครับอย่าคิดว่าเขาจะเอาเงินเข้าไปในบูธนะครับทุกอย่างช่วยงานกาชาดนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครพลาดปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับปีหน้าเจอกันให้ได้นะครับงานกาชาดนะครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดครับ
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับผมจงไปถึงแก่ทุกคนนะครับผมที่ได้ฟังพวกเราอยู่นะครับขอมีความสุขสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจตลอดปีตลอดไปตลอดกาลนะครับผมอ้าวสาธุ